หนึ่งจุดหมายปลายทางฤดูหนาวที่หลายคนปักหมุดไว้ว่า ต้องมาสัมผัสสักครั้งกับบ้านรักไทย หมู่บ้านในอ้อมกอดขุนเขาเล็กๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ให้บรรยากาศราวกับหลุดไปอยู่ในฉากหนังจีนกำลังภายในสักเรื่อง เมฆหมอกลอยต่ำ มีเรือโบราณพายล่องอยู่ในทะเลสาบ จิบชาร้อน กินหมั่นโถอุ่นๆ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น การเดินทางมาบ้านรักไทย ใช้เส้นทางเดียวกับการมุ่งหน้ามาเมืองปาย ผ่านหลายพันโค้งก่อนมาพบกับหมู่บ้านในหุบเขาเล็กๆ ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน ที่อดีตอพยพมาพร้อมกับทหารจีนคณะชาติ กองพล เก้าสิบสาม ก๊กมินตั๋ง กองพลเดียวกันกับที่ดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงราย ก่อนตั้งถิ่นฐานปักหลักอยู่ ณ ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในนามของบ้านรักไทย ด้วยตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร ทำให้เหมาะสมกับการปลูกชาพันธุ์ดี จนกลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อ อันที่จริงบ้านรักไทยเที่ยวได้ทุกฤดู แต่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยือนในฤดูหนาว สัมผัสอากาศหนาวเย็น และสายหมอก กลางวันเย็นสบายๆไม่ร้อน ช่วงเช้าและเย็นบรรยากาศแสนโรแมนติก ราวกับหลุดไปอยู่ในหนังจีน โอ เอส สาม ใครที่สนใจอยากเดินทางไปบ้านรักไทย ที่หมู่บ้านมีโฮมสเตย์และที่พักให้บริการอยู่หลายแห่ง แต่ที่ได้รับความนิยมมากคือ รีวายรักไทย และไร่ชาเฉินฟงรีสอร์ท นอกจากเที่ยวในหมู่บ้านแล้ว จากบ้านรักไทยยังสามารถเดินทางไปปาย หรือปางอุ๋งได้ง่ายอีกด้วย บ้านรักไทยสามารถใช้บริการการท่องเที่ยวไปกลับแบบหนึ่งวัน เพื่อเดินทางไปบ้านรักไทย ให้บริการทัวร์หลายราย ให้บริการนี้ในเมืองแม่ฮ่องสอนหรือเมืองปาย ถ้าหากมากับครอบครัว ให้จองรถเหมาคัน เพื่อที่จะสามารถวางแผนการเดินทางได้เอง และใช้เวลาในหมู่บ้านได้อย่างเต็มที่ รถสองแถวจะออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนวันละสองรอบ เวลา แปดนาฬิกา และ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ตรงด้านหน้าตลาดแม่ฮ่องสอน ใกล้กับวัดห้วยวังเวียง นี่เป็นอีกวิธีที่ดีวิธีหนึ่งในการไปบ้านรักไทย หากเดินทางคนเดียวหรือไม่อยากขับรถคนเดียว แนะนำให้ตรวจสอบกับทางโรงแรมที่พักอีกครั้ง ก่อนเดินทางเกี่ยวกับเวลาให้บริการของรถสองแถว และควรมาถึงจุดขึ้นรถก่อนเวลา เพื่อจะสามารถเลือกที่นั่งได้ ค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเที่ยว